ไม่ล้างจมูกนะ
ทีเดียว แค่ครั้งเดียวแล้วพ่อก็จะอ่านนิทานให้ลูกละ มันมีขี้มูกเนาะ ลูกจะได้นอนเนาะคนเก่งของพ่อเนาะ ตั้งใจทำแป๊บเดียว แล้วพ่อก็จะอ่านแค่จี๊ดเดียวเอง แค่จี๊ดเดียวแล้วพ่อก็จะอ่านนิทานให้ลูกชายพ่อฟังแล้ว โอเคไหมครับ ทำเบาๆทำเบาๆ อ่ะ แค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวนะลูกนะอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะก้มหน้าลงอ่ะยังพร้อมยังครับ พ่อนับ1 ถึง 3นะอ่ะก้มหน้าลงก้มหน้าลงลูกก้มหน้าลงนะ อ่ะ1 2 3ก่อน1 2 3เก่งมาก เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะเอา จะออกมาแล้วนะหนึ่งอ่ะก้มหน้าลงลูก ก้มหน้าลงอย่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ็นขี้มูกเข้าจมูกอ่ะก้มลง1 2 3เก่งมากเลยลูกเก่งมากคุณพ่อเก่งที่สุดเลย อ่ะนะอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง ให้หมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดอ่ะ1 2 3เก่งมาก เช็ดเช็ดตัวเช็ดกัน อะไรอีกข้างนึง อีกข้างเดียวอีกข้างข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ลงข้างนี้ข้างนี้นะครับอ่ะข้างนี้ โอเคข้างนี้ข้างนี้อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะเต็มตัวนะลูกอ่ะ1 2 3คนเก่งของพ่อนี่เอง นิดนึงนิดนึงอีกทีเดียวพอละอีกทีเดียวพอละ อีกทีเดียวพอแล้วนะอ่ะลูกอ่ะคนเก่งพ่อนะ อ่ะ1 2 3เรียบร้อย เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว อ่ะมือนโมอยู่ไหนนะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วนะน้องน้อย นะโนเป็นน้องน้อยอยู่ในโทรศัพท์ น้องน้อยอยู่ในโทรศัพท์ดูดิ เอา แง่แง่อยู่ในโทรศัพท์นั่นไง หายใจหมดยังลูก หมดยังมันหมดยัง อ่ะเอาออกได้ละ เอาอย่านั่นดู อย่างเงี้ยเอา อ่ะใส่ขี้มูกปื๊ดออกมาพ่อไม่ทำละพ่อไม่ทำละเอาใส่ขี้มูกปื๊ดออกมาเลยปื๊ด อ่ะปื๊ดก่อนถ้าอ่ะปื๊ด ปื๊ด ไหนพ่อดู เอาไปนอนอ่านนิทานกันได้แล้วเอาไป มาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปเปียกเท้าอุ้ย อ่ะ เรียบร้อยคนเก่งพ่อ อ่ะทิ้ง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 เลิกเลิกเลิก ทิ้งแล้วพ่อทิ้งละ หืม พ่อทิ้งอันนี้ พ่อเอาทิ้งไอ้นี่ละทิ้ง ทิ้งที่